สวัสดีครับ ผม A87 ครับ ขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อมมื้อนี้มีเรื่องเล่าวดีๆ รถ4ประตูคันใหญ่ๆราคาเบาๆ มานำเสนอ สิเป็นรถหยังคอยชมครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเพจร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ร้านอยู่บ้านนกกลางตำบลบ้านโต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับผม เบอร์โทรติดต่อและไลน์ ID 0823053162 เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับมาเบิ่งกันมื้อนี้มีรถหยังมานำเสนอ นี่ครับ มื้อนี้ผมมี nissannavaracalibre ตัวซี่ประตู Calibre ยกสูงจากโรงงานปี 2011 เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะครับ มาฝากมาตอนกัน เอามาชมกันครับ โดยรวมสีสันตีให้ 90-95% มีรอยขีดข่วนนิดหน้อยตามการใช้งานนะครับรถคันนี้เปลี่ยนกระจังหนามา เป็นของแต่งสวยๆแบบนี้มาแล้ว ดุดันครับ เบื้องแล้วสปอร์ต ไฟหน้าสวยๆ เงาๆฉ่ำๆแบบนี้ครับ ใสๆแบบนี้ เดิมๆเลยนะครับเด้อ มาดูโดยรวมล้อแม็ก แม็กมาจากโรงงานครับนี่ แม็กเดิมจากโรงงานนะ ดอกยางยังเต็มๆเลยครับ ดอกยางเต็มๆแม็กตัวนี้ 16 นิ้วครับ ดอกยางเต็มๆเลย ดอกยางเต็มๆโลโก้นาวาร่าอยู่ครบ โลโก้นาวาร่าอยู่ครบ กระจกว่างข้างเป็นโครเมียมครับ โครเมียมตัวนี้มาจากโรงงานเลยครับ มีไฟเลี้ยวอยู่กระจกพอมันเป็นตัวท็อป สติกเกอร์เดิมๆนะครับอยู่ครบ อาจจะมีห้อยเนี่ยเพราะว่าเป็นของเดิม บันไดข้างสวยๆแบบนี้ครับบันไดข้าง อันนี้ก็ของเดิมครับ ของเดิมสวยๆบ่มีห้อยเลยครับนี่ พลาสติกทุกอย่างยังอยู่ครบครับ อยู่ครบสี่ประตูสวยๆมาเบิ้ง โดยรวมสีสันสวยงามครับ กระจกทุกบานก็ยัง บ่แตกบ่ร้าวเนาะครับเนาะหล่อหลังสวยๆ นี่ยางสวยๆเต็มๆแบบนี้เลย ยางสวยๆเต็มๆเป็นยางของ ตัวนี้สิเป็นยางที่สามารถลุยน้ำได้นะครับ เพราะดอกมันดีใหญ่ๆแบบนี้ ดอกเต็มๆ ทุกเส้นทุกวงเลยครับมา ด้านหลัง ไฟเลี้ยวยังสวยๆครับไฟเลี้ยวไฟท้ายสวยๆใสๆบ่มีแตกบ่มีร้าวตัวนี้เป็นตัว LE นะครับเป็นตัว LE ตัว LE ที่เป็นตัวท็อปขึ้นมา นี่กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลย สวยๆแบบนี้ กันชนท้ายสวยๆ มาฝั่งขวามาจากฝั่งขวามาฝั่งซ้าย สติกเกอร์ยังอยู่ครบครับสติกเกอร์ Calibre ยังอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบ ล้อสวยๆมาเบิ้งคัสซี่ครับที่นี่คัสซี่เองสวยๆเด้อคัสซี่สวยๆแห้งๆครับคันนี้แห้งดีมากเลย แห้งดีมาก แห้งๆแบบนี้ นี่คัสซี่สวยๆแบบนี้ สติกเกอร์แบบนี้คันยู่ก็แสดงว่า บ่เคยเคลียร์สีครับเพราะว่าถ้าเคลียร์สีก็ต้องขูดสติกเกอร์ตัวนี้ออก สติกเกอร์ตัวนี้ถึงสีเก่าวันไหนก็ต้องเก็บไว้ครับเป็นสัญลักษณ์ว่ารถบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเคลียร์สีฝั่งนี้บ่เคยเฮ็ดสีนะครับ มา ด้านซ้ายสวยๆแบบนี้ บันไดสวยๆยกสูงงามๆแบบนี้ครับผม ว่าหนาใส่นะราคา แสนกว่าบาท นี่ ด้านซ้ายเหมือนเดิมไฟหน้าสวยๆใสๆครับผม หน้าสวยๆใสๆ ภาษีตอนนี้อยู่ที่67กันยา67เดี๋ยวผมต่อเป็น68ให้ เดี๋ยวต่อเป็น68ให้ครับ ให้เกิน3 เดือนอยู่แล้ว มาดูภายในทีนี้ ตัวนี้ได้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังจากโรงงาน เป็นสีเบจแบบนี้สีน้ำตาลเบจแบบนี้สวยๆสวยๆเลยเบาะหนังผ่าหลังคายังเต็มๆแน่นๆครับ ผ่าหลังคายังเต็มๆแน่นๆหัวกลองหัวเกียร์คอนโซลกลางคอนโซลหน้าจะเป็นสีน้ำตาลสวยๆ สีน้ำตาลออกเข้มๆแอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หนาแล้วพอเป็นตัว LE ตัวท็อปแผงประตูแน่นๆเป็นสีเทาสลับกับสีบรอนซ์นะครับกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้าครับ มาดูน็อตประตูหน่อยน็อตประตูน็อตประตูมาเบิ้งกลับมาเบิ้งน็อตประตูนิดนึงครับ ยังสวยๆนี่รถบ้านๆเดิมๆเลยครับนี่ เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดก่อนส่งอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลย รถบ้านๆเพิ่งเข้ามาครับรถคันนี้แทบสิบ่ได้เฮ็ดอีหยังครับ เช็ดฝุ่นนิดหน่อยไปดูเบาะหลังสวยๆแน่นๆเบาะด้านหลังกับหนังคือกันครับเบาะหนังทั้งคันสวยๆแน่นๆตัวนี้เป็นตัวท็อป แผงประตูฝั่งซ้ายก็สวยๆแบบนี้ สวยๆเลยมาเบิ้งใน กระบะกันครับ นี่เปิดง่ายๆแบบนี้เบาๆครับ ลองเรื่องเดิมๆครับลองเริ่มเดิมๆมัดเลย ลองเดิมๆตะคงตะเข็บเดิมๆลองเดิมๆตะเข็บเดิมๆทั้งสองฝั่งครับผม โอ้ร่อนกระบะนี่ รถคันนี้บ่ได้ใส่ไลเนอร์นะครับแต่ว่าเบื้องร่อนกระบะเพิ่น นี่แหละเบื้องไงร่อนกระบะสวยๆตัวเลขก็ยังอยู่ครับนี่ตัวเลขปั๊มก็ยังอยู่เดิมๆเลยครับ สนิมบ่มีห้อยตะคงตะเข็บครบล้อร่อนตุกอันยังตรงดิ่งนะครับ ว่าผมว่ารถคันนี้ ค่อนข้างใส่หน่อยนะครับ ที่สำคัญไม่หน่อยนะครับรถคันนี้ไม่หน่อยเลยล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งขวากันที่นี่ ฝั่งผู้โดยสาร เหมือนเดิมแผงประตูแน่นๆเบาะเบอร์สวยๆแผงประตูแน่นๆเบาะเบอร์สวยๆโอ้น่านั่งนะครับ เบาะเพิ่นกว้างขวางดี รถนาวาร่านี่ ตัวคาลิเบอร์ยกสูงโรงงานนะฟังคนขับ นี่ แผงประตูกันแน่นๆทุกจุด กระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้า แบบนี้ พวงมาลัยสวยๆ แน่นๆแอร์แบ็กแอร์แบ็ก ทั้งสองฝั่ง ทำมาเบิ่งเลขไมล์กันมานี่ที่สำคัญคันนี้ ไมล์หน่อยครับคันนี้ที่สำคัญไมล์หน่อย ไมล์อยู่ที่ แป๊บนึงแป๊บนึงครับเอาไปใส่แล้ว มาแล้ว ไมล์อยู่แสนครับโอ้ กดมาฮอดไมล์อยู่แสนกับ800ครับไมล์หน่อยครับ ไมล์อยู่แสนกับ800ได้ครับสวยๆแบบนี้อ่ะไมล์หน่อยครับ ประตูฝั่งนี้น็อตประตูฝั่งนี้ก็ยังเดิมๆอยู่ครบครับ สวยๆเลยล่ะน็อตไม่เคยขยับเลยล่ะ ไปดูด้านหน้าทีนี้ ห้องเครื่อง ไม่หน่อยไม่แสนเดียวกับกันนี่ ส่วนผมสิไล่หาพอ ครับ นี่ มาดูห้องเครื่องกันเลย โอ้ อ้าวเริ่มจากน็อตครับ น็อตก็มีขยับมาเคลียร์นะครับแต่ฝากระโปรงยังเดิมเด้อรายงานกันตรงๆไปเลยครับฝากระโปรงมีเคลียร์อยู่ ไม่ถอดมาเคลียร์แต่ว่าน่าจะถอดมาเคลียร์สีธรรมดาครับ แผงกันความร้อนก็ยังอยู่ครับยังแน่นๆแบบนี้ครับแผงกันความร้อน สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ สติกเกอร์ความปลอดภัย air condition ทุกยังอยู่รถเดิมๆแบบนี้ครับตะเข็บเดิมๆนะครับตะเข็บยังเดิมอยู่ครับ ตะเข็บยังเดิมมานี่ เดิมๆเลยฟังนี่ โลโก้เพจเพิดอยู่ครบครับเพจเพิดอยู่ครบ เพจเพิดอยู่ครบครับ เพจเพิดอยู่ครบ มาเบิ้งข้านหน้าเดิมๆสติกเกอร์ยังอยู่ ข้านหน้าเดิมๆสติกเกอร์อยู่ ครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ้ง นี่ ชึ่งเดียวติดครับชึ่งเดียวติดนิ่งๆเงียบๆนี่เดินเรียบๆแบบนี้บ่สั่นครับ บ่สั่นเลย เดี๋ยวชักแสเบิ้ง บ่มีควันบ่มีไอแน่นอนครับนี่ มือป้องให้เบิ้ง มือป้องให้เบิ้งเลยถ้ามีควันมีไอมือผมก็ต้องดำครับ สังเกตยังไงครับรถ รับรองว่าใส่ดีอะครับหนึ่งรถเพิ่นไม่หน่อยเนาะเพิ่นไม่หน่อยมันเบิ้งบ่ยาก รถไม่หน่อยเดี๋ยวนี้เบิ้งบ่ยากน่าใส่ครับ เดี๋ยวมาฟังราคากัน ฟังราคากันสำหรับ nissannavaracalibre Double Cab ตัว Calibre ตัวนี้ปี 2011 เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2,500 ซีซี เครื่องดีเซลนะครับ ผมเปิดราคาเบาๆ 198,000 บาท 198,000 บาท ได้รถปี 2011 ได้4ประตูยกสูง ได้ไม่แค่แสนเดียวไปใส่ครับผม น่าใส่มากๆครับผม เบอร์โทรติดต่อผมครับ โทรเข้ามาได้ 0823053162 ครับผม ฝากเพจร้านน้ำครับ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับ ผู้ใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกับ nissannavaracalibre ล้อๆคันนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยว มือรุ่นมีคลิป มีรถขั้นต่อไปกับสิกว่ารีวิวเบิ้งยังสีเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อากาศร้อนแล้วครับ รักษาสุขภาพครับผม สวัสดีครับ